ยังทำงานในวันเสาร์อยู่อาจจะเลิกงานช่วงหกโมงนะครับก็กลับมาในช่วงนั้นนะครับมาดูบอลที่สนามตอนนี้บอลคิกออฟไปแล้วครับ สารัตตักมาตรงนี้ ยังอยู่ในลายครับไม่ล้ำคิมคิมแตะตรงนี้แต่มีตัวคุมอยู่ครับ ควัน โอ้ยังไงครับ ยังไม่ฟาว มีล้มไป คิมโอ้คิมทำสวยครับมาที่ชาตรีชาตรีมาตรงนี้โอ้โห เลยไป มารันเจ้ายังเล่นได้อยู่ครับ มาที่ตรงนี้ มนม้วนอยู่ครับ แฟรงค์ซาลินครับ วาโด วาโดโอ้โหมีตัวสอดมาอันตรายครับ โอ้โหสุดยอด super save ครับล้ำหน้าไปแล้วโอ้โหนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ เลโอซานโตสหมายเลขเก้าสิบสี่ก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วมองเข้าไปแล้ว go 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 ลำปาง เอฟซี ลำปาง เอฟซี ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากลูกมงครับ หมายเลขหกชัชชนใจรังสี ตักมาตัวนี้เอาบอลลงได้ มาแล้ววสันต์ ไม่ใช่วสันต์ครับชาตรีขออภัย ไปที่ไคโอไคโอ ล็อกหนึ่งจังหวะรอเพื่อนมาตัวนี้ชาตรีได้ยิงโอ้โหแซมมวนครับโชว์ super save วสันต์ตักด้วยขวามาตรงนี้มงโอ้โห ชนคานเต็มๆครับสำหรับเลโอซานโตสครับ มีโชคทุ่ม หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับอุ่นใจนิดหนึ่งนะครับ ยิงไกลอีกครั้งหนึ่งโอ้โห กิติศักดิ์ โอ้โหปัดได้ครับ เจษฎาพรขาวงามครับ ไม่แรงครับแต่ว่าเล่นทางไปตรงนี้จะเล่น ตรงหัวมุมเสาแรกแล้วครับแต่ว่าปฏิกิริยาของกิติศักดิ์มุสวัสดิ์ยังดีอยู่ครับ มารันเยามารันเยา จะปั่นด้วยซ้ายแหละครับแต่ว่าบอลมันเหินข้ามคานไปอีกครั้งหนึ่งแหละครับลองตักมาจะให้นิวสันแหละครับมงเสยๆมาตรงนี้เลโอ เลโอ จังหวะเดียวเลยแหละครับเอาละครับมีปัญหากันแล้วครับต้องใจเย็นๆจังหวะนี้นะครับจังหวะกระทบกระทั่งเล็กน้อย ผู้ตัดสิน ถาปกรณ์ทองก้อนต้องไปเคลียร์แหละครับ เหมือนจะให้ ก็มีเดือดแล้วครับ ไคโอไคโอยังรอเพื่อนสุประวี สุประวี ลองตักมาตรงนี้ ชาตรีชาตรีเอาบอลลงได้ชาตรี โอ้โห ครับ โกโก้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  จาก คนเดิมครับ ชาตรีคนดีคนเดิมหมายเลขยี่สิบเก้าชาตรีรัตนวงศ์ ทำให้ชาตรีรัตนวงศ์นั้น นำดาวซันโวของทีมโอ้โห ครับ คนสวยก็ยิงดีแต่ว่า คนยิงก็ทำได้สวยแต่ว่าคนปัดสวยกว่าครับสำหรับ กิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์นะครับปัดลูกยิงวอลเล่ มาดูบอลกันต่อครับสารัต คิม บอลยังไม่ตายครับคิมลอง กะจะเล่นเสาแรกเลยนะครับ ลองมาตรงกลางบ้าง วาลโด จะตักให้กับมารันยาวเติมไปตรงนี้แต่ว่าบอลลึกไปถึง ทางด้านกิติศักดิ์หมู่สวัสดิ์แล้วครับ กิติศักดิ์วางมาให้คิมไม่ล้ำครับคิมคิม คิมหลุดไปแล้ว โอ้โห นะครับจังหวะนี้ โก โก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  Go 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 ลำปาง เอฟ ซี ลำปาง เอฟ ซี นำเพิ่มเป็นสามประตูต่อศูนย์ จากหมายเลขสิบเก้า คิม คิมจูจอน เก้าคนของทางด้านนครศรีนี่อยู่ในแดนของลำปางหมดแล้วนะครับ โอ้โหนะครับได้ทุ่มครับสำหรับนครศรี ลองยิงไกลอีกครั้งหนึ่ง ยังทุบออกมาได้ครับ มาดูว่าในช่วงทดเวลาการแข่งขันที่เหลือนี้จะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่าครับทั้งเจ้าบ้านลำปาง เอฟ ซี โอ้โห ยิง ตักด้วยซ้ายไปตรงนี้ได้มงครับ โอ้โห ฟ้องเป็นแฮนด์บอลได้ป่ะครับ โอ้ถ้าเป็นแฮนด์บอลนี่ นครศรีจะได้ลูกจุดโทษแหละครับ ลำปาง เอฟ ซี มีการเปลี่ยนตัวครับเอาหมายเลขแปดวสันต์สมานศิลป์ สัญญาณมาครับ มารันยาวล่ะครับ ถือว่า สำเร็จผล หมดเวลา หมดเวลาการแข่งขันครับ ลำปาง เอฟ ซี เอาชนะนครศรียูไนเต็ดไปที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ ลำปาง เอฟ ซี นั้น